สั้นๆครับ จุดตัดถนนพระรามหกนะขบวนรถพอชำรุดกำลังจะผ่านมา เครื่องกั้นนั้นลง แต่ก็มีคนหลุดเข้าไปหนึ่งคนครับ เพราะว่าเขากั้นกันตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ตรงนั้นก็กั้นครับ มีคนเข้าไปอยู่ตรงกลางพอดีพอดี อ่าลงอีกข้างหนึ่ง เสียงหวีดรถมาแล้ว โอ้ไม่ใช่ครับ เป็นรถ เอส อาร์ ที Prestige อืม แล้วก็ ตู้บพหหกห้า เดี๋ยวไปตามดูที่มักกะสันครับ ยังไปไม่ได้นะจะตามไปมักกะสันแต่ว่าเครื่องกั้นฝั่งนี้ยังไม่ยกครับ หรือว่าจะมีรถมา มาแล้วครับ เป็นรถจาก จี อี เอ สองคันเลย สี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ห้าห้าหนึ่ง ยกทีเดียวไปได้หมดครับ มารอที่ มักกะสันนะครับมาทันพอดีเลย อันนี้เป็นเครื่องกั้นนะฮะที่ถูกชนหักเนี่ยเอามากองไว้ที่นี่เลยเอามาซ่อม เป็นรถบจพปหนึ่งสามหนึ่งนะครับ แล้วก็บพหหกห้า นำส่งไปข้างในเลย รถเทนเซลไม่ได้ออกมา
สามเจ็ดเก้าไปน็อกอยู่ตรงอโศกมันวุ่นวายหมดดึงเข้ามา น่าจะมา นี่สองหนึ่งสองห้า
มารออีกไหมอ่ะ ตอนนี้รถก็กำลังดันกลับ ก็ไม่ได้ใช้ Henschel H เจ็ดเจ็ดนะ ก็ใช้รถที่ลากมาเลย นำเข้า ดันเข้าทำสับเปลี่ยนกันเลยภายในเลย โอ้โห โอ้โห อ๋อ เดินหน้าไปพ่วงเอาล้อก่อนนะครับ นี่พ่วงเอารถบรรทุกล้อ เดี๋ยวออกมาก็พ่วงบรรทุกล้อกลับได้เลย ตอนนี้ก็จะมีขบวนสินค้า สองหนึ่งสองห้า ผ่านมาด้วยนะครับ รถน่าจะ อยู่ในทางก่อน รถสินค้ากำลังมา อัลสตอม สี่สองศูนย์แปด ครับ พ่วงรถบรรทุกล้อออกมา ส่วน สองหนึ่งสองห้า นั้นกำลังมา
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเจ็ดเจ็ดแปดไปไปตอนตีสอง เพื่อนเพื่อนผมอยู่แหลมฉบังคอยสับเปลี่ยน
มาแล้วครับ รถสินค้า สองหนึ่งสองห้า พ่วงตู้คอนเทนเนอร์มา ได้เป็นรถ จี เอ ทำขบวน จี เอ สี่ห้าสามสี่ พ่วงสั้นๆครับพ่วงสั้นๆ